ครับคลิปนี้นะเพื่อนเราก็อยู่ที่สุรพลเจริญยนต์เนาะ
ครับ
ก็อยู่ที่อำเภอหนองสองห้อง
ใช่
อ่าอยู่ที่ขอนแก่นนะเพื่อนแล้วก็โปรโมชั่น ลอยกระทงเลยวันนี้
ครับ
วันนี้จะลงคลิปวันลอยกระทงนั้นเพื่อนลดทุกคันลดไปเลยเงินสดลดสามหมื่นนะเพื่อนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยก็คือให้เบื้องต้นคือสามเดือนหรือ สามพัน โล
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าอันใดอันหนึ่งถึงก่อนนะเพื่อนแล้วก็มีบริการถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ล้าง car care อยู่ตรงนี้นะก็จะล้างก่อนส่งมอบให้เลยนะเพื่อนแล้วก็มีอะไรอีกพี่ที่ให้ได้เครดิตดีฟรีดาวน์
เป็นสีดาว
แล้วก็รับแลกเทิร์น
ครับ
รถ ทุกรุ่นอ่ะ
รถติด
ได้ได้ได้หมดนะ
ได้หมดครับ
รับได้หมดนะอ่าประมาณนี้
ครับ
ก็ดูคันแรกไหมอันนี้
คันแรกก็เอาถูกๆคันนี้ก็เอาไปเลยเงินสดเก้าหมื่น
ถูกๆเป็นไงบ้างพี่ อือ เงินสดเก้าหมื่น
ครับ
อ่าอันนี้คือราคาไม่ไม่รวมโอนนะโยนเล่มนะ
เอาโยนเล่มเลย
อ่าอันนี้คือเก้าหมื่น
ครับ
เก้าหมื่นอันนี้มีลดอะไรไหม หรือว่าไปอย่างนี้เลย
ไม่ไปอย่างนี้เลยครับ
ไปอย่างนี้เลยคือถูกแล้วนะ
ครับ
อ่าเก้าหมื่นนะเพื่อราคามอเตอร์ไซค์ พี ซี เอ็กซ์ นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็คือเป็นรถที่จอดแต่ว่าพี่เขาใช้งานเองด้วยนะเพื่อนเนี่ยเห็นไหม
ครับ
คือไฟหน้าเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อืม
สวยใสเลยเอาไปก็คือขับรอเลย
ครับ
นี่ แล้วก็สีสันเนี่ยไม่มีสะเก็ดหินเลยนะไปอย่างนี้เลย
ครับ
นี่เหลือแค่มาทดลองขับแล้วก็ดูเลขไมล์แค่นั้นเอง
ครับ
ล้อแม็กด้วยปะ
ก็เป็นเดิม
น่าจะเดิมของมันเหรอ
ครับเดิมของมัน
อ่า เดิมๆของมันนะแล้วก็มีพื้นบุกบะให้
ครับ
นี่ เก้าหมื่น
อ๋อนี่ครับจะบอกไว้โอ้เป็นคุณแจ
โอเคไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวส่องได้พี่
อ๋อ
อ่านี่ก็เป็นเกียร์ธรรมดาอ่าแล้วก็เบาะหนัง โอ้โหราคาเร้าใจมากเก้าหมื่น แล้วก็ ก็มีอีกข้างในอีกมีประมาณอีกประมาณแปดคันเนาะอ่าเดี๋ยวก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะเพื่อนถือว่าโปรโมชั่นลอยกระทงเนี่ยลดเยอะมากเลยนะเพื่อนรีบจับจองนะ คันถัดมาคันนี้
ปีสิบสาม
ปีสองพันสิบสามหน้าแชมป์
มาแชมป์
ภายในยังไม่เปลี่ยนนะยังเป็นสีเบจอยู่
ครับครับ
อันนี้เกรดตัว E
ตัวอีตัวอี
ตัว E กระจกไฟฟ้านะเพื่อนๆ คันนี้ปีสิบสามราคาเปิดอยู่ที่
เปิดที่สามสิบครับ
สามแสนถ้วน
สามแสนด้วย
อ่าเงินสดลดไป สามหมื่น ก็เหลืออยู่แค่ สองแสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นนะเพื่อน ก็แนะนำนะ นี่ได้ล้อแม็กด้วยนะล้อแม็กแท้นะโตโยต้านะ
เออ
นี่ล้อใหม่อย่างใหม่สีดำสวยไม่มีร่องรอยขนแมวเลยใดทั้งสิ้นเลยนะ แล้วก็ไล่มาฝั่งนี้ก็เป็นพื้นปุกบะเดิม
ครับ
ล้อแม็กสวย เป็นกุญแจ keyless ให้แล้วนะ
ครับ
นี่ภายในนี่โอ้โหแทบไม่ใช้เลยนะ
ครับ
นี่ดูดิ ใหม่กิ๊บ มีเจ้าของเดิมมีทำลำโพงมาตรงนี้ด้วยนะ ซี ดี หนึ่งแผ่นนะครับพวงมาลัย power แล้วก็เกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับ หน้าหลังโครงหลังคาสวยเลย นี่แคปเปิดได้ เหลือแค่มาทดลองขับ แล้วก็ดูเลขไมล์แค่นั้นเองเนาะจบเลย ส่วนคันนี้เป็น Vios
วีออสปีสิบสองครับ
ปี สองพันสิบสอง ราคาเปิดอยู่ที่
ตัวอี ยี่ห้าครับ
สองแสนห้านะเพื่อนลดไป สามหมื่น ก็เหลือสองแสนสาม
สามหมื่น สองแสนสอง
เอ้ยสองแสนสอง สองแสนสอง แค่นั้นเองนะ ก็เพื่อนๆก็จะได้ชุดแต่งรอบคันนะ
ครับ
แล้วก็เป็นเกียร์ตัว E ละเรียบร้อยภายในก็
ครับ ดูได้ครับขอได้
หุ้มหนังยัง หุ้มหนังนะ
แล้วก็
แล้วก็มีอ่าสปอยเลอร์ด้านหลังให้นะ เฮ้ย ล็อกนี่ <laughs> อ่า ล็อกกันนี้ล็อก อ่า โตโยต้าถ้า เสียบกุญแจคาไว้หรือปลดล็อกค้างไว้อะเขาก็จะล็อกเองนะเพื่อน อ่าอันนี้เปิดได้ละ เจ้าของเดิมดูแลดีนะ หุ้มหนังมาละเรียบร้อย ที่จริงมันจะเป็นเบาะผ้านะ นี่ครับหุ้มหนังมาละ ภายในก็ถือว่าสวยเลย เป็นเกียร์ออโต้นะ ราคานี้คือต้องบอกก่อนว่า เฉพาะรถแปดคันที่เหลือเนี่ย มันเป็นการที่อ่าบอกว่ารวมโอนให้แล้วนะ
ครับ
อ่า ไม่ไม่ใช่เหมือนคันนั้นนะโยนเล่มนะไม่ใช่นะ เพราะว่าคันนั้นเขาเปิดถูกแล้วนะ
ครับ
ส่วนคันนี้สีดำพี่
ปีสิบสอง
ปี สองพันสิบสอง หน้าแชมป์ละเรียบร้อย ราคาเปิดดูที่
สามแปด
สามแสนแปด ลดแล้วก็ลดไป สามหมื่น ก็เหลือ
ห้า
สามห้า ได้ยกสูงเลยนะ แล้วแล้วก็ล้อใหม่ เอ้ยล้อล้อแม็กเดิม แต่ว่าเป็นยางแม็กซิสยางใหม่ละเรียบร้อย อ่า อันนี้ให้ดูความ clean นะ นี่ห้องเครื่อง โตโยต้าก็ดูง่ายนี่คานหน้าเขาก็จะเดิมๆอย่างนี้นะ แล้วก็ แก้มด้านซ้ายเพจก็อยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็เห็นเลยแบตใหม่แน่นอน
ครับ
นี่ปีหกหกเลย
ครับ
แล้วก็ไล่มาซีลนู่นนี่นั่นอยู่ครบ
ครับ
นี่เครื่อง ฝั่งแก้มด้านนี้ก็เดิมนะ
ครับ
ฝากระโปรงทุกอย่างนี่เดิมหมดเลย ก็เหมือนกันนะ ก็รับประกันโครงสร้างก็คือไม่มีพลิกคว่ำ
ครับ
ชนหนักจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะดูจากคันนี้
ครับ เดิมครับ
รถเดิมๆหมดเลย เจ้าของเดิมก็แอบซิ่งด้วยนะ มีไฟ
ครับ
daylight มาให้ละ
อ่า
ทันยุคทันสมัย อ่า สีดำนะ สีดำหายากด้วย ยกสูงแล้วก็เป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ สีตลาด มีขาวกับดำหน่อยตลาดนี่แคปก็ได้โหมีเครื่องเสียงด้วยพี่
นี่ครับ
นี่อันนี้ มีเครื่องเสียงก็ประหยัดไปประมาณหมื่นกว่าบาทละนี่เขามีเครื่องเสียงให้นะ นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย power นะครับ เกียร์ธรรมดาห้า speed จอเจอมีให้หมดเลยนะผ้าหลังคงหลังคามีให้สวยเลย อืม ใครมองหารถกระบะ ใช้งาน ในราคาแบบนี้นะ เจ้าตลาดด้วยนะโตโยต้า ซึ่งสมัยก่อนไม่ได้ราคานี้นะ เออ สมัยก่อนไม่ได้นะราคานี้เนี่ย เป็นอะไรที่แบบราคานี่เร้าใจมาก คันถัดมาโหสวยมากคันนี้
ปีแปด
ปี สองพันสิบแปด โตโยต้ายาริส
ยาริส
ยาริสปี สิบแปด ราคาเปิดดูที่
เปิดสามแปด
สามสิบแปดเท่านั้นนะเพื่อนลดไปสามหมื่นก็เหลืออยู่แค่สามแสนห้า
ครับ
เครื่องพันสองร้อยซีซี
ครับ
เบนซินเป็นกัวลูกแก้ว
ครับ
ไฟลูกแก้วแล้วนะ แสดงว่าต้องไปเกรดตัว G
ครับเกียร์ตัวจีครับ
ตัวตัวอะ
ตัวจีครับ
ตัว G นะอ่าได้สีอย่างนี้เลยชุดแต่งรอบคันนะแล้วก็ล้อเดิมยางเดิมนี่
ครับ
แล้วก็กระจกไฟมุม โอ้มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะนี่สปอยเลอร์ด้านหลัง เกรดตัว G นะ นี่ส่องให้นะเพื่อนๆ ภายในก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่
ใช่ใช่
เฮ้ยสวยนะทำมาเล่นไป
ว่าหัวผ้าสตาร์ท
แต่ข้างในเป็นนี่หมดละ
ผมสตาร์ท
Piano black แล้วก็ปุ่มสตาร์ทด้วยพวงมาลัย power เกียร์ออโต้ ซีดีได้หนึ่งแผ่นนะ โอ้ภายในดำด้วยนะ
ครับ
เฮ้ยสวยสวย ใครมองหาอยู่คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่ไม่ควรพลาดเลย แล้วด้านในพี่ สีสันนี่สวยมากเลย
ใช่
เอ็ม จี เอ็ม จี สาม
เอ็ม จี เอ็ม จีสาม
เอ็ม จี สาม เครื่องพันห้าร้อยซีซี
ครับ
นี่
ใช่
ก็เบนซินนะคันนี้เป็นไงครับพี่รถปีเท่าไหร่เอ่ย
ปีสิบหก
ปีสองพันสิบหกราคาเปิดอยู่ที่
เปิดอยู่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองโอ้โหถ้าลดแล้วก็เหลืออยู่แค่แสนไปปลาย
ครับ ใช่
แสนไปปลายก็ได้ขับแล้วอ่ะเพื่อนๆไม่ต้องสืบ นี่เดิมๆเลยนี่ พูดได้ตามตรงว่าคันนี้หลังคาเป็นสีดำนะดำๆแท้ๆเลยจากโรงงานแล้วก็ เอ่อ บางๆบางๆเลย นี่บางเดิมเลยคันนี้แล้วก็ล้อเดิมยางเดิมหมดเลยนะ
ครับ
เอ็ม จี เขาก็เจ้าตลาดของไอ้รถประเทศที่มาจากประเทศจีนนะนี่นะ เป็นเจ้าแรกๆนี่ ที่เอาเข้ามานะ ต้องคนถ้าคนไม่งงก็โอเคนะเกียร์เขาจะงงๆหน่อย
ใช่ใช่
เออเกียร์ออโต้เขาก็จะงงๆหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคนะสีสันสวยภายในสวยเลย แล้วก็ถัดมาอีกด้านนี้
อันนี้
สี่ประตู
สี่ประตูปีสอง
ปีสองพันสิบสองหน้าแชมป์
ครับอ่าแชมป์ตอนนี้ตั้งไว้สามแปดเหมือนกัน
สามสิบแปด
ครับ
ได้อย่างนี้แล้วนะหน้าแชมป์ปีสิบสอง
ครับ
อ่าหน้าแชมป์ จากสมัยก่อนเนี่ยที่ผมไปถ่ายมานะเพื่อนต้องมีอยู่สี่อัพ
ใช่ใช่
สี่ห้าสี่แปดสี่กลางกลางก็มีบางเต็นท์เนี่ยไปห้าสองก็มีนะเนี่ย
ครับ ใช่ใช่
แต่นี่เหลือสามแปด
ใช่
โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพื่อนๆคันนี้สวยมากสีบอลเงิน ก็ตรงยุคตรงสมัยเลยกระจกต้องอยู่ตรงนี้ <laughs> กระจกเพื่อจะมองด้านนี้ แล้วก็ไล่มาเนี่ยสีสันนี่ไม่มีร่องรอยเลยนะสวยงามล้อแม็กเดิมยางเดิม ทะเบียนต่อให้แล้วหกเจ็ดแล้วก็มีพื้นกระบะเดิม กุญแจเป็นออโต้ กุญแจที่ว่านี้ก็คือเป็นป้องกันขโมยนั่นเองนะเพื่อนสมัยนู้นย้อนไปไม่มีแอร์แบ็กนะเป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับ พวงมาลัย power วิทยุซีดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะ ผ้าหลังโครงหลังคาสวยเลย เบาะเดิมนี่แทบไม่มีรอย นั่งเลย โอเค สวย กันชนเดิมมีให้ทุกอย่างเดิมหมด เกรดตัว E แล้วก็มีอีกเท่าไหร่พี่อีกสองคันปะ
อันนี้อันนี้อันนี้
คันไหน
อันนี้ก็จอง
อ๋อคันนี้จิตจองไปแล้วนะเพื่อนข้ามไป ก็รอส่งมอบใช่ไหมพี่
ครับบอก
รอส่งมอบแล้ว อ่ะคันนี้เปิดได้
ครับ
เจ้าของเดิมหุ้มหนัง
ฮะ
หุ้มหนังให้เรียบร้อยคันนี้เกรดตัว J
ตัวเจ
อ่ะตัว J
เจไฟฟ้า
J แต่ว่าก็ยังได้ออปชั่นดีก็คือเป็นกระจกไฟฟ้านะ คือ Toyota เขาก็ไม่น่าเกลียดนะ ให้มาอย่างนี้เลยนะเพื่อน รถปีเท่าไหร่ครับพี่คันนี้
ปีศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
โอ้ก็ปีลึกนิดนึงศูนย์เก้านะ
ครับไม่ต้อง
อ่า ราคาเปิดอยู่ที่
ราคาเปิดก็ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ครับ
ถ้าลดไปก็เหลืออยู่แค่แสนเก้า
และเก้า
อืมแสนเก้าได้กระบะแล้วเพื่อนๆผ่อนก็สบายๆแค่
สบายสบาย
เลือกว่าจะเอาหกสิบงวดหรือแปดสิบสี่งวด แค่นั้นเอง
ครับ
ก็ไม่ต้องรีบผ่อนก็คือ หกพันก็ได้แปดพันก็ได้ สบายๆ เครดิตดีฟรีดาวน์
ครับ
อืม ออกรถง่ายมาก ขอให้เอกสารแบบแน่นๆอ่ะ <laughs> ขอให้แน่นๆจริงๆนะเพื่อน
ใช่
เพราะว่าไฟแนนซ์ปล่อยยากมากนะช่วงนี้ ก็เจ้าของเดิมหุ้มเบาะหนังมาให้ละเรียบร้อย อืม แล้วก็พลพวงมาลัย power นะครับ ซี ดี ได้หนึ่งแผ่นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะ แล้วก็คงคอนโซลคอนโซลเดิมหมดเลย แล้วก็มีแถมกล้องให้ด้วยผ้าหลังคาสวยศูนย์เก้าเปิด cab ได้
ครับยังเปิดยังไม่ได้ครับ
อ๋อ ตัวนี้เปิดไม่ได้
แต่ว่า
ถ้าเปิดได้ก็ประมาณหนึ่งศูนย์
อ๋อตัวนี้ตัวนี้เปิดได้
อ๋ออ่า
สองไปแล้วสอง
ตัวนี้เปิดได้แต่เขาจองไปแล้ว ราคาก็คือไล่เลี่ยกันเบียดกันสุดฤทธิ์
ใช่ใช่ตัวนี้ปีสองพันสิบ
อืม ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปเบอร์กันด้านหน้า ก็ที่เห็นก็มีมันแปดคันเนาะติดจองไปแล้วหนึ่งคัน สวยที่นี่ถือว่ารถทุกคันเนี่ยสวยเนี่ยนะคันนี้ก็สวย นี่สวยหมดทุกคันเลย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่
เอ่อศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
เก้าหนึ่งห้าสาม
เก้าหนึ่งห้าสาม ติดต่อพี่ชื่อเล่น
ประมวลครับ
ปะมวลได้เลยเนาะก็
ครับ
ไอ ดี ไลน์ อ่ะพี่เบอร์เดียวกันไหมครับ
เบอร์เดียวกันครับผม
ไอดี ไลน์ ก็สามารถที่จะเพิ่มเพื่อนจาก ไอ ดี ไลน์ ได้เลยเนาะอ่าแอดเพิ่มเพื่อนได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็
ครับ
อ่าถามรายละเอียดให้เรียบร้อยก่อนเนาะแล้วก็เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
ครับ ก็ตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็นอ่ะ
แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนั้นเพื่อนก็หาไม่ยากตรงข้าม
ข้าวพัทยารีสอร์ท
พัทยารีสอร์ทนะมีมีป้ายอยู่นะก็ตรงข้ามเลย หรือว่าถ้ามาจากทาง
โอเค
อ่าติดกับคาแคร์หรือเลยเลยโลตัสมาอยู่ซ้ายมืออ่าแต่ถ้ามาจากทางขอนแก่นก็จะอยู่ขวามือ
ครับ ครับ
ก่อนถึงโลตัสนั่นเองนะให้มองไว้ก็หาไม่ยากนะเพื่อนก็จะมีป้ายอยู่ ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ